สวัสดีครับน้องครับ <laughs> เอานมไทยเดนมาร์กสองแพ็คครับ
น้องครับ ขอดูนมหน่อยครับ
เฮ้ย พูดจ๋าทะลึ่งอะเนี้ยให้เกียรติน้องเขามั้ง
ให้เกียรติอะไร ผมจะดูนมดีมีคุณภาพอย่างไทยเดนมาร์กนี่ตกใจอะไรอ่ะ
พูดไม่เขีย
เอาสองแพ็คนะครับ
เฮ้ยไอ้จิ๊บ
ฮะ
นี่เห็นโพสต์ในเฟซบุ๊กตีสองตีสามแกไปเที่ยวไหนมาเหรอ
อย่าเอ็ดไปลบโพสต์ไปแล้ว ก็เมื่อวานเนี่ยแหละกลับบ้านดึกอาบน้ำเนี่ยฉันยังปิดไฟเลยแล้วฉันอาบน้ำเสร็จใช่ไหมออกมาเนี่ยฉันจะหยิบชุดนอนในตู้เนี่ยฉันก็ค่อยคำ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 หยิบชุดนอนมาใส่
เออ
แล้วก็ไม้แขวนเนี่ยยัดไปที่เดิมตื่นเช้ามาน่ะเปิดตู้ไม้แขวนหาย
เอ้าแล้วมันหายไปได้ยังไง
ไปอยู่ในปากเมียฉัน มันเลยยืนยิ้มแฉ่งอย่างเงี้ย
โอ้โหที่เห็นเมียแกยืนยิ้มแฉ่งอยู่เนี่ยไม้แขวนเสื้อไปอยู่ข้างในปาก
เออปิดไฟมองไม่เห็น
<laughs> นี่ไอ้บ้าน่าสงสารเมียแกแกรีบกลับไปเอาออกซะน้องครับแต่ถ้าน้องเป็นเมียพี่นะครับพี่บอกได้เลยว่าพี่จะไม่มีทางเอาไม้แขวนไปยัดปากน้องแน่นอนครับ
อ้าวเฮ้ยพี่คิงเมียมา
เอาอีหนูกูบอกว่ากูมีลูกมีเมียแล้วมึงก็เสาสีจังกูเป็นลูกค้าไม่ใช่มาข้อมงข้อเบอร์เฮ้ย อ้าวนายเมียวะโอ้โหไอ้จิ๊บมึงกันตลอดเอ็กต้านี่มึงกันตลอด